คลิปนี้เราอยู่กันใน Blue Protocol Star Resonance นะครับ ก็เป็นตัวเกมที่ถูกนำมาสร้างใหม่เนาะจากเกม IP เดิมก็คือ Blue Protocol นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจจะเล่นเกมนี้ณวันนี้นะครับเซิร์ฟจีนนั้นได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วเนาะก็ที่ผมทำคลิปเนี่ยมันยังเปิดไม่ถึง 1 วันนะ มันอาจจะมีปัญหาเรื่องของเซิร์ฟเวอร์อยู่บ้างนะครับ เพราะว่า มีตอนที่ผมเล่นเนาะก็ stream ให้ดูกันไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หลังจากลง stream ไปแม่งปิดยาวเลยครับ เขาปิดซ่อมเซิร์ฟรัวๆนะเหมือนเซิร์ฟมีปัญหาประมาณนึงเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟจีนนะครับเดี๋ยววันนี้มาพาดูกันว่าวิธีที่ผมใช้เล่นเนี่ยมันทำแบบไหนบ้างเนาะก็หลักๆเลยเนี่ยเราจะต้องมีตัวเลขบัตรประชาชนของคนจีนนะครับที่ตรงกับชื่อเนาะอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นมากๆครับในการยืนยันตัวตนเล่นเกมของประเทศจีน แล้วก็บนเวอร์ชันมือถือเนาะก็รู้สึกว่ามีนะครับอันนี้ลองไปหาวิธีดูเอาบนมือถือผมไม่รู้ แต่เท่าที่เห็นในกลุ่ม Facebook ก็เห็นมีคนแนะนำมาว่าก็ใช้วิธีเดิมๆก็ได้มั้งเหมือนจะเป็นแบบโหลดจากแถบจีนแล้วก็อะไรนะแอป 4399 อะไรสักอย่างเนี่ยของคนที่เล่นเกมจีนเป็นประจำอยู่แล้วครับน่าจะพอรู้อยู่เนาะส่วนตอนจังหวะกดเข้าเล่นเนี่ยเขาก็จะให้ยืนยันเลขบัตรประชาชนเหมือนกันนะครับซึ่งวิธีของเราเนี่ยผมเล่นในคอมเนาะก็เดี๋ยวมาพาดูกันนะครับสำหรับตัวของเกมนี้ Star Resonance เนาะเหมือนชื่อเกมจริงๆอะเขาอยากจะให้มันชื่อ Star Resonance นะครับแต่กลัวคนไม่รู้ว่ามันเป็น IP Blue Protocol ชื่อเกมเต็มๆเนี่ยมันก็เลยเป็น Blue Protocol นะครับก็เป็นเกมสัญชาติญี่ปุ่นเนาะแต่แรกเลยเนี่ยเป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะครับแล้วมันก็เจ๊งไปนะครับแล้วก็เป็นบริษัท ผมจำชื่อบริษัทที่แน่นอนไม่ได้ครับแต่เป็นในเครือของ Tencent นี่แหละเนาะก็คือเป็นบริษัทลูกของ Tencent นี่แหละครับที่เขาเข้าซื้อกิจการเอามาทำให้พวกเรานั้นมาเล่นกันต่อเปิดแบบ global เลยนะครับคือเดี๋ยวมีเซิร์ฟเวอร์ global ด้วยก็เดี๋ยวอัปเดตข่าวให้นะครับก็ติดตามได้ทาง Twitter นี้เลยนะครับที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเนาะ Blue Protocol Star Resonance Official อันนี้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมี CBT ของทาง global ด้วยภายในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ครับจะมี CBT ของ global อีก 1 รอบนะครับสำหรับใครที่รอเล่นเวอร์ชัน global อยู่เดี๋ยวมี CBT แล้วก็ผมติดตามอีกหนึ่งช่องทางก็คือตรงนี้ Star Resonance Database นะครับก็จะมี Discord ให้เข้าไปติดตามแบบ Real Time นะครับแบบเวลามีปัญหาอะไรเซิร์ฟปิดนะครับก็เข้า Discord อันนี้ไปดูกันได้นะครับเป็น commu ของฝรั่งเนาะประมาณนี้นะครับอันนี้คือ 2 ช่องทางที่ผมใช้ติดตามข้อมูลเกมนี้อยู่เนาะทีนี้มาดูเรื่องของวิธีการสมัครเกมนี้กัน ก็ตัวผมเองเนี่ยผมใช้ Lagofast นะครับก็แนะนำให้ใช้กันเพราะว่าผมใช้วิธีนี้วิธีมุดแบบอื่นอะไรยังไงผมไม่รู้เนาะผมมาจาก Lagofast เลยครับเรา search ชื่อเกมได้เลยเนาะใครที่เกมยังไม่ขึ้นเนี่ยสมัครใช้บริการนะครับโหลดมาใช้ฟรี1วันสำหรับใครที่ไม่เคยสมัครมาก่อนเนาะสมัครใช้ฟรี1วันได้ส่วนใครที่ใช้อยู่แล้วหรือเคยใช้ฟรีแล้วเลิกไปเนี่ยก็มาสมัครเป็นรายเดือนเอานะครับใส่โค้ด WACHI ลด 30% แล้วแต่โปรโมชั่นของพวกเราเลยนะครับกดเข้าไปได้เลยเนาะ WACHI แล้วก็ redeem เนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้ redeem successful แล้วราคามันก็จะเปลี่ยนครับ ก็ ปั๊บที่ 1 เดือนเนี่ยจะ 3.43 เหรียญนะครับ ก็เหรียญละ 35 บาทก็ไปคำนวณกันเอาเองแถวๆนี้เนาะ100 กว่าบาทนะครับรายเดือนนะ ก็เมื่อเราสมัครใช้บริการ Lagofast ปั๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นของเราเป็นพรีเมียมแบบนี้นะครับ search ชื่อเกมได้เลย พิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์แค่ Blue ก็ขึ้นแล้วBlue Protocol นะครับของเราจะเป็นเวอร์ชัน CN ก็เป็นตัวนี้นะครับ CN Blue Protocol Star Resonance นี่กดเข้ามามันก็จะหน้าตาประมาณนี้ เลือก Boost ได้แต่นี่คือเป็นของจังหวะตอนจะเข้าเล่นนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เข้าเล่นเนี่ยไม่มีอะไรเราเลือกโหลดตัวเกมก่อนเนาะ กดตรงเกมดาวน์โหลดได้เลยครับ ตัวแอป Lagofast เนาะเขาก็จะดาวน์โหลดตัว Launcher เกมมาให้เราเลยครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ที่หน้าจอผมแบบนี้ เมื่อเราดาวน์โหลดตัว Launcher มาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น V Game อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็กดลง install ให้เรียบร้อยครับ เมื่อเรา install เสร็จปั๊บ มันก็จะมีเป็น 2 ไอคอนเพิ่มเติมมาครับ คือ V Game แล้วก็ตัวไอคอนที่เป็นชื่อภาษาจีนอันนี้ที่เป็นไอคอนเกมเนาะ ตรงนี้ผมไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับ คือตัวเกมเนี่ยเขาจะต้องเล่นผ่าน Launcher V Game อีก 1 ต่อเนาะ ซึ่งเมื่อเราลงเสร็จใช่ไหมทีนี้เราก็มาทำธุรกรรมใน Lagofast ต่อครับ ซึ่ง Lagofast เนี่ยณวันที่ผมทำคลิปเนาะอัปเดตฟีเจอร์แปลแบบเรียลไทม์มาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปเช็คกันในเกมนะครับ นี่ยังมาไม่ถึง 1 วันดีนะ มีแปลเรียลไทม์มาให้นะครับ แล้วก็ตัว Translate นี่ช่วยได้เยอะมากครับ ก็คือคีย์ลัดปกติเขาจะเป็น F7 นะครับในการ translate ภาษาจีนได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาดูกันด้วยเนาะทีนี้ผมกด boost เลยครับ เราก็จะใช้ตัว node ของตัว Lagofast นี่แหละนะครับ ในการมุด VPN ของเราไปให้เป็นประเทศจีน ไม่งั้นจะทำการเชื่อมต่อเกมไม่ได้เนาะก็ ที่ผมลองใช้ดูมันจะเป็นตัว Backup ตัว CN Backup อันนี้ครับ ก็ Thailand China อันนี้ก็กดเพื่อทำการเชื่อมต่อ VPN ได้เลยนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จเนาะผมก็กด Start เกมตามปกติครับ แล้วมันก็จะเด้งเป็น Launcher ของ VGame ขึ้นมาให้เลยที่เราลงเอาไว้ แบบนี้ ถ้ามันถามหาตัว Directory ที่เราลงเกมทุกคนก็ลองกดดูอีกทีนะ ตอนที่เรากดขึ้นมาเนาะเผื่อไว้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะถามหาอีกไหม ถ้าถามหาเราก็กดดูครับว่าตัวเกมเนี่ยเราลงไว้ที่ไหนนะครับ ก็กดตาม Directory ไปตรงนั้นมันก็จะเด้งนั่นนี้ขึ้นมา ก็คือตัว VGame เนี่ยเขาจะล็อกอินได้ 2 ช่องทางครับ ก็คือ QQ เนาะแล้วก็ WeChat ซึ่งผมมันไม่เคยมีมาก่อนเลยนะ ผมไม่เคยใช้ WeChat ไม่เคยใช้ QQ เนาะแต่พออยากเล่นเนี่ย ก็รู้สึกว่าวิธีที่เราทำได้สะดวกหน่อยเนี่ยจะเป็นเรื่องของ WeChat ครับ ก็ WeChat เป็นแอปในมือถือนะครับ โหลดในมือถือได้เลยนะ ขออภัยด้วยที่ผมไม่มีรูปไม่มีอะไรให้ดูนะ เพราะว่าผมไม่มีโปรแกรมอัดอะไรภาพบนมือถือเนาะ ก็ดาวน์โหลดแอป WeChat ผ่าน Google Play ผ่าน Store ของพวกเราได้เลยครับ อย่างผมใช้มือถือ Android เนี่ยก็ search WeChat ดื้อๆได้เลยเนาะ เพราะว่าเหมือนมันจะเป็นในเครือของ Tencent อยู่แล้วนะครับ WeChat โหลดมาทำการสมัครได้นะครับ สมัครล็อกอินของเราได้เลยครับบนมือถือด้วยการใช้เบอร์เนาะ ผมสมัครด้วยเบอร์มือถือของบ้านเราตามปกติเลยครับ ทีนี้เมื่อเราสมัครเสร็จปั๊บมันจะมีขั้นตอนยืนยันตัวตนของ WeChat ไอ้เจ้า WeChat เนี่ยมันจะมีให้เรายืนยันตัวตนอยู่ 3 ประเภท ผมจำไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีก็คือให้ใช้ QR code ของคนที่ใช้ WeChat อยู่แล้วสแกน อันนี้ถ้าใครมีเพื่อนที่ใช้WeChat อยู่แล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนสแกนได้ แต่ผมไม่มีเหมือนกัน ผมเลยใช้อีกวิธีหนึ่งครับก็คือการผูกบัตรเครดิตเนาะมันก็จะมีการยืนยันตัวตนด้วยการผูกบัตรเครดิตได้ครับแล้วก็ใช้บัตรเครดิตอะไรก็ได้ที่เรามีลองดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าใช้พวก virtual card ของ True Money อะไรแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าได้ก็ลองดูของผมเนี่ยใช้เป็น Visa Card ตามปกติเนาะก็ทำการผูกบัตรเครดิตครับแล้วเขาก็จะหักเงินเรา1เหรียญนะครับเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเนาะอันนี้หลายๆเกมใช้ระบบนี้นะครับผูกปั๊บก็คือจะหักก่อน1เหรียญแล้วเดี๋ยวเขาจะคืนเราให้ภายหลัง1เหรียญก็อีก30กว่าบาทนะครับก็ไม่ได้แพงอะไรมากเนาะก็นั่นแหละเพราะเมื่อเราทำการผูกบัตรเครดิตปั๊บก็จะยืนยันตัวตน WeChat ผ่านทันทีครับแล้วก็เอามาสแกนตรงนี้ได้เลย สแกนหน้าที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับก็อย่างตอนนี้ผมกำลังจะหยิบมือถือขึ้นมาสแกนเนาะ ทีนี้ปัญหาคือมันเซฟไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องมาสแกนทุกครั้งที่เราจะทำการเล่นเกมเพราะฉะนั้นก็คือควรมีเป็นของตัวเองนะครับเรื่องของเจ้า WeChat เนาะ ผมก็สแกนผ่านมือถือผมเนาะกดยืนยันกดอนุญาตตามปกติครับ นี่แล้วมันก็จะติ๊กถูกแล้วมันก็จะดีดเข้าไปในหน้า launcher เกมให้เรา เข้ามาแล้วหน้าตา launcher เกมก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ก็ ตรงปุ่ม Start Game นะครับก็จะเป็นตัวขวาล่างนี่แหละทีนี้เดี๋ยวเราจะลองใช้ฟีเจอร์ของ Lagofast ให้ดูครับนั่นก็คือตัวของการแปลภาษาเนาะ F7 ครับ ก็ หน้านี้ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรเนี่ยเรากดอย่างนี้ได้เลยครับของ Lagofast แล้วก็ครอบดูครับ แล้วก็จะมี เปลี่ยนแปลให้เราก็คือเป็น ข้อตกลงยืนยันต่างๆก่อนกดเล่นเกมนะครับก็ต้องติ๊กถูกทั้งหมดเนาะทีนี้แถมให้เผื่อแบบบางทีเกมเรามีปัญหาหรือเราแบบอยากจะลองลบเกมลบอะไรนี่ก็ไอตรง3จุดตรงนี้เนาะกดขึ้นมาครับแล้วก็ใช้ Lagofast แปลได้เหมือนกัน เนี่ยเราก็ครอบแปลดูครับ เห็นไหมก็จะมีซ่อมไฟล์เกมนะครับแล้วก็ดูว่าเราลงเกมไว้ที่ไหนแล้วก็ลบเกมอันนี้คร่าวๆนะครับคือฟีเจอร์การใช้งานของ Lagofast นั่นเองเนาะทีนี้ผมมากดเข้าเกมครับ เป็นโบคุระนะครับบริษัทที่ทำการ พัฒนาต่อยอดมาจากของเดิมเขาเนาะเนี่ยก็คือเปิดเกมมาก็จะเด้งบันไดนัมโคเด้งโบคุระแล้วก็มี Tencent นะครับ อย่างนี้ของผมคือมันเข้าเล่นไปได้แล้วแต่ทีนี้จังหวะที่เราเปิดเกมมาครั้งแรกเนี่ยผมอัดตัวของ footage เอาไว้ครับว่ามันมีให้เรายืนยันเลขบัตรประชาชนตรงนี้แหละก็เดี๋ยวพาดูกันเนาะ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาครับสำหรับตอนที่เราเข้าเกมครั้งแรกนะครับจะให้เรายืนยันเลขบัตรประชาชนจีนที่ตรงกับชื่อนี่แหละอันนี้ทุกคนต้องไปหาเองนะอันนี้ผมไม่มีช่องทางให้นะครับเพราะว่าของผมเองอ่ะ คือผมเล่นเกมเซิร์ฟจีนมานานมากๆแล้วเนาะผมก็จะมีเก็บของผมเอาไว้ไงนะครับอันนี้ต้องไปหากันเองนะครับไม่มีช่องทางชี้นำให้ อันนี้ไปหามาสำหรับใครที่จะเล่นเกมนี้อาจจะลองแปลให้ดู ปึ๊บเนี่ยเราก็รูดทั้งหมดเลยครับ สำหรับใครที่แบบเล่นเกมเซิร์ฟจีนอะไรเงี้ยฟีเจอร์ของ Lagofast อันนี้ผมว่าดีมากนะมันแปลแบบใช้ได้เลยครับ ก็นี่ทางซ้ายเป็นใส่ชื่อเนาะใส่ชื่อที่ตรงกับเลขบัตรนะครับเลขบัตรอยู่ทางขวา แล้วก็ไอ้ตรงที่ติ๊กเลือกเนี่ยไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ หามาใส่แล้วก็กดยืนยันให้เรียบร้อยครับ เมื่อเราใส่แล้วยืนยันตัวตนผ่านเนาะมันก็จะเด้งแบบนี้ขึ้นมาครับก็คือเป็นหน้ารูปคนแล้วก็ติ๊กถูกก็คือเป็นอันใช้ได้ครับ ทีนี้เราก็กดปุ่มเขียวด้านล่างไปต่อกันได้เลยนะครับมันก็จะเด้งเข้าไปในเกมทันที ทีนี้ถ้าเรากดเข้าเกมมาแล้วมันเด้ง error อะไรแปลกๆแบบนี้ครับก็คือเรายังไม่ได้เชื่อมต่อ VPN ของเราไปที่ node ของประเทศจีนนะครับก็คือไปทำการ refresh ทุกอย่างใหม่นะครับคือตอนนี้เรายืนยันตัวตนผ่านแล้วเนาะเราก็ปิดทุกอย่างใหม่สักรอบหนึ่งก็ได้ครับเพื่อให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางก็คือปิด WeChat ออกจากเกมเนาะปิด WeChat ปิด Lagofast ด้วยก็ได้ครับลอง reset ทุกอย่างเปิดขึ้นมาใหม่หมดนะครับเริ่มขั้นตอนจาก Lagofast ใหม่อีกทีนึงก็ได้เนาะ แล้วเราก็กดเข้าเกมจาก Lagofast ตามปกติครับ ทีนี้ก่อนกดเข้าเกมเนาะแต่ผมจะมาลองใช้ฟีเจอร์นี้ให้ครับ One Click Game Translator ของ Lagofast เนาะ ก็ไอเนี้ยเหมือนตอนแรกเราต้องไปเลือกเองมั้งก็เลือกที่ Add Game File นะครับ Add Game File แล้วก็ไปเลือกดูเนี่ยว่าเราเก็บไฟล์เกมไว้ที่ไหนนะก็เลือกตัวของ Star EXE เนาะ อันนี้ครับแล้วก็กด Open มันก็จะมาเป็นอันนี้อย่างที่ผมเป็นอยู่นะครับแล้วก็กด Translate ได้เลยครับ แล้วเขาก็จะบอกว่ามันเป็น real time translate has start นะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นเนาะไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวใครมาดูคลิปนี้ที่หลังเนี่ยตัวโปรแกรมของ Lagofast เขาจะมีอัปเดต วิธีการแปลภาษาให้ที่มันแบบแตกต่างจากนี้หรือเปล่านะ แต่ของวันแรกมันจะหน้าตาประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรครับก็ปิดไปก่อน แล้วเดี๋ยวรู้ผมไม่แน่ใจว่าต้องปิดเปิดเกมใหม่หรือเปล่านะครับ มันถึงจะทำงานเนาะแต่ตอนนี้คือเราเปิดเกมค้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วไงก็ลองกดเข้าครับ เนี่ยก็ปกติ คือถ้าเราเชื่อมต่อ node จาก Lagofast นะครับเข้าเกมได้แบบถูกต้องอย่างที่ผมแนะนำในคลิปนี้เนี่ย มันก็จะเด้งเข้าเกมมาให้เราสร้างตัวละครได้เลยครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะสร้างได้ 3 ตัวเนาะ ใครที่มาดูตอนผม live stream อยู่หรือใครไปย้อนดูก็ได้นะครับ มันเป็นช่วงแรกตอนเปิดไลฟ์มาเลยครับ สร้างตัวละครเกมนี้ละเอียดมากครับ บอกเลยว่ากดสร้างกันเพลินๆ ก็ตัวเกมนั้นไม่มีตัวของเซิร์ฟเวอร์หรือว่า Channel ให้เลือกเนาะ เท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับ คือพอเรากด Start เกมเนี่ยมันก็เด้งเข้าเกมมาเลย แล้วก็ตอนนี้ก็จะเหงาๆหน่อยเพราะว่าเวลาที่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้ครับมันตี 5ครับ มันตี 4ตี 5นี่แหละนะ ก็เลย ไม่แน่ใจคนไปไหน แต่ตอนเล่นนี่คือคนยืนกันเต็มเลยนะ นี่อย่างนี้เขามานั่งทำอะไรกันนิดหน่อยนะครับ ก็บรรยากาศในเกมก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้ฟีเจอร์ Translate เช็คนิดนึงเนาะว่ามันใช้งานได้หรือยังนะครับยังไม่ทำงานนะ น่าจะต้องลองปิดเปิดเกมครับเดี๋ยวผมลอง test ปิดเปิดเกมให้ ดูเลยเนาะว่าใช้งานเป็นไงบ้างนะครับสำหรับฟีเจอร์แปลภาษาของ Lagofast ตอนนี้ ก็ ใช้ตัว Auto Translate เนี่ยจะต้องปิดเปิดเกมใหม่เนาะ ตัวปุ่มกดเริ่มเกมแล้วก็ขึ้นเลยครับว่า Connection Start นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเช็คนี้ให้ตัวของกราฟิกนะครับ ก็เป็นแบบเหมือนจะเป็น Translate แบบ Real Time ให้เลยครับ ก็ที่เป็นภาษาจีนต่างๆเนาะก็เป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยนะครับก็มาดูกัน อันนี้ก็ตั้งค่าเขาจะมีโชว์ผู้เล่นที่จะเห็นในหน้าจอพร้อมกันนะครับ ซึ่งสูงสุดนี่หู150 คนครับ อันนี้เหมือนจะเป็นโชว์ตัวละคร ซึ่ง default เนี่ยเหมือนจะอยู่ที่ 20 นะครับ ประมาณนี้เนาะ DLSS นะครับ เลือกปรับโหมดได้ว่าจะเอา balance แบบ performance หรือแบบอันนี้น่าจะเป็น quality เนาะเขาใช้คำว่า effect นะครับ ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้เสียง นี่เห็นปะคือมันเป็น real time translate อีกทีครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าแบบเครื่องเราไม่แรงพอและไม่แรงพออาจจะรอแป๊บหนึ่งนะ ถ้าแรงๆหน่อยกดปุ๊บก็แปลใส่หน้ากันอย่างนี้เลยครับ ตัวเสียงเนาะมี 2 ภาษานะครับ คือจีนแล้วก็ญี่ปุ่น เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาเป็น base ของเกมญี่ปุ่นมาแต่แรกเนาะก็เลยมีเสียงญี่ปุ่นให้ครับ ถึงแม้จะเป็นเซิร์ฟจีนก็ตาม ประมาณนี้ กดเข้าเกมไปเช็คกันครับ อย่างตัว detail อะไรต่างๆของตัวละครเราเนาะเขาก็มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้จะเป็นตัวของชื่อคลาสนะครับ ชื่อคลาสเนี่ยบางทีมันน่าจะยังไม่ใช่ Official เนาะมันเป็นการแปลจากจีนอีกที อย่างที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเป็นอาวุธหอกเขาก็เลยมาเป็นแบบ Actual Knight นะครับ พามาดู detail ต่างๆกันเนาะก็เปิดหน้าเมนูขึ้นมานะครับเขาก็จะมีตัวของภาษาอังกฤษขึ้นบอกนะว่าแต่ละอย่างเป็นอะไรเนาะก็ช่วยได้เยอะอยู่ครับ ก็มีใน Trading Center Shop กาชา Recommend Gameplay นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกไกด์ tutorial อะไรต่างๆ หรือเปล่าเอ่ยอ๋อไม่ใช่เป็นด่านนะ ก็รอนิดนึงนะครับ รอเขาเปลี่ยนจากภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษ เหมือนต้องใช้เวลา translate เล็กน้อยนะครับ อันนี้คือเป็น translate แบบ real time มันยังไม่ใช่ตัวไฟล์ mod ที่ไปแก้ไขตัว text ในเกมเนาะ อันนี้ก็รอกันต่อไปนะครับ อันนี้คือแบบเร็วๆ ลวกๆก่อนนะครับ จากทางของโปรแกรม Lagofast เนาะ เพราะว่าเกมมันยังเปิดไม่ถึง 1 วันเลย เวลาที่ผมทำคลิปเนี่ยมันยังไม่ถึง 1 วันดีนะครับ Lagofast เขาก็จัดมาให้ก่อน 1 ยก แล้วเดี๋ยวจะมีภาษาไทยตามมาด้วย ทาง Lagofast เขาจะทำตัวของภาษาไทยมาให้พวกเราคนไทยได้ใช้งานกันเป็นเรื่องเป็นราวด้วยครับ ใครที่อยากเล่นก็ลองหาวิธีสมัครมาเล่นกันดูแล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากลอง test ลองเล่นก่อนนะครับ เพราะว่าเกม MMO ในช่วงที่ผมทำคลิปเนี่ยมันก็ไม่มีเกมไหนเปิดใหม่นะครับ ใครอยากลองบรรยากาศใหม่ๆ ลอง แนว gameplay ที่แบบ คือมันก็เคยตอนที่เคยมุดไปเล่นกันตอนที่เปิดที่ญี่ปุ่นนะมันก็อันนี้แหละนะครับ <laughs> มันก็เป็นแบบนี้แหละเผื่อใครตอนนั้นไม่ได้เล่นเนาะหรือไปเล่นแล้วก็โดนแบนอย่างผมอย่างเงี้ยเล่นได้วัน2วันโดนแบนนะครับเราคิดถึงเกมนี้อยากลองหากลับมาเล่นเนี่ยตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะมีให้เล่นกันจริงๆแล้วนะครับในเซิร์ฟเวอร์ global เลยแต่เหมือนว่าเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยก็เหมือนจะล็อกโซนบ้านเรามาอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่ตอนนี้ที่เล่นนี่คือเป็นเซิร์ฟจีนเนาะก็เล่นได้ไม่มี ping นะครับไปลอง test มาแล้วเนาะตอนที่ stream มันก็คือมีเรื่องของการทำ perfect dodge อะไรพวกนี้ครับก็หลบแบบเป๊ะๆเลยครับไม่หน่วงไม่ ping ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับสำหรับ Lagofast กับตัวเกมนี้เนาะให้ดูตัวของเมนูต่างๆกันนี่พวกไอเทมต่างๆนะครับคราวนี้คือ ถ้าเราอยากรู้ว่าแต่ละกล่องเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยกดดูเขาก็จะมีreal time translate มาให้แบบเร็วๆก่อนเนาะ ก็ช่วยได้เยอะครับเราไม่ต้องมาใช้ตัวฟีเจอร์ไอเนี่ย F7 crop เองละเขามีแปลใส่หน้าเราให้แบบนี้เลยอันนี้ก็จริงๆก็แอบแปลกดีเหมือนกันนะผมก็เพิ่งเคยเจอนวัตกรรมแปลแบบ real time ยัดเกมให้แบบนี้ครั้งแรกนี่แหละ กับแอป Lagofast เลยเนาะไม่มีโปรแกรมตัวไหนทำให้คือเกมจีนนะผมก็เล่นเยอะอยู่ไงแต่ส่วนใหญ่ก็คือเรากระเสือกกระสนดิ้นรนไล่ crop ไล่ก๊อปรูปก๊อปเทคไปแปลเองเนาะอันนี้คือเจ๋งมากเลยครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็คือรอที่มันเป็น mod แล้วก็เปลี่ยนแบบเท็กซ์ในตัวเกมดีๆให้อีกหนึ่งต่อนั่นแหละเนาะก็รอกันต่อไปคลิปนี้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มาแนะนำเรื่องของวิธีการสมัครให้เนาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับอยากเข้ามาลองเล่นลอง test นะครับหลักๆเลยเราจะต้องไปหาเลขบัตรประชาชนของคนจีนที่ตรงกับชื่อจริงๆมาให้ได้นะครับอันนั้นคือสิ่งที่ยากหน่อยเนาะแล้วก็แวะให้ดูคลาสกันคร่าวๆพอหอมปากหอมคอแล้วกันตอนที่เราสร้างตัวตอนแรกอะครับเขาก็จะให้เราเลือกคลาสมาเลย ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องของอาวุธนี่แหละเกมนี้เท่าที่ผมรู้ก็คือว่าเราจะเล่น2อาวุธครับเดี๋ยวเล่นไปสักเลเวล30มั้งเห็นในคอมมูก็คุยกันนะครับเดี๋ยวเราจะปลดล็อกได้อาวุธไปอีกอันนึงนะครับเพื่อที่ให้เราเล่นสลับเล่นได้เผื่อจังหวะไปลงดันจะทำให้ตัวละครของเรานั้นมันสามารถเล่นได้ถึง2 role อะไรแบบนี้ครับจะได้ไม่มีปัญหาแบบเอ้ยเล่นเป็น damage ลงดันหาตียากจังไม่มีพระไม่มีแท้ง เราจะได้เลือกเอาอาวุธอีกอันหนึ่งไปเล่นอีก role หนึ่งได้เนาะประมาณนี้นะครับตอนนี้คือที่ผมเล่นอยู่นะครับนี่เขาแปลมาให้ว่าเป็น Axial Knight เนาะก็เป็นธาตุลมนะครับใช้หอก แล้วก็มีอันนี้Thunder Shadow Swordman นะครับชื่ออย่างไม่เป็นทางการเนาะอันนี้เป็นการ translate นะ ก็เรียกว่ามีเป็นดาบคาตาน่าสุดเบียวครับอันนี้เห็นคนเล่นเยอะมากเลย เวลายืนในเมืองเนาะเห็นคนมีพกดาบยาวเนี้ยติดหลังไว้เยอะมากเลยครับ อันนี้ผมพาให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับอันนี้ก็จะชัดเจนหน่อยเนาะเป็นธาตุไฟฟ้าครับ แล้วก็อันนี้ถัดมานะครับเป็น Ice Mage นะครับเป็นน้ำแข็ง Mage เกมนี้จะไม่ได้แบบเล่นได้หลายธาตุนะครับก็คือจะเป็นน้ำแข็งจ๋าๆหน่อยคือแต่ละคลาสของเกมนะครับเหมือนเขาจะมีธาตุหลักๆอยู่ธาตุหนึ่งของแต่ละคลาส ซึ่งคลาสอาชีพของเกมนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ดูใหม่ๆล้ำๆอยู่เหมือนกันเนาะไม่ได้เหมือนตอนที่เขาเปิดตอนแรกที่เป็นของญี่ปุ่นอ่ะผมจำได้ตอนนั้นมันก็มี basic class นะไม่ได้มีอะไรแปลกๆเหมือนจะมีเป็น Berserker ใช้ขวานคู่อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นที่เคยลอง test ลองเล่นนะครับซึ่งเปิดมารอบนี้ไม่มี พอ Tencent เขาเอาไปทำเองเนี่ย คลาสที่เคยเล่นตอนที่เปิดที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวเนี่ยไม่เห็นนะ ประมาณนี้ครับ อันนี้เหมือนอาวุธใช้เป็นกำไลนะครับอันนี้ Forest Whisperer ใช้เป็นกำไลเนาะ แล้วก็ธาตุนี่เป็นธาตุลมครับเป็น Support Support Style มี heal เพื่อนได้ อันนี้เป็น Guardian of the Giant Blade ครับก็คือจะเป็นแท้งของเกมนี้นะครับเหมือนแท้งจะมี2ตัวก็คือดาบโล่แล้วกันนี่แหละ อาวุธเขาเรียกว่า Giant Blade นะครับมันจะเป็นใบมีดใหญ่ๆโตๆอย่างนี้แหละครับแล้วก็เป็นธาตุดิน ใครแบบเป็นสายแท้งก็น่าจะแบบเป็นอารมณ์ใหม่ๆของการเล่นแท้งครับอาวุธเท่ดี นักธนูครับผม Sharpshooter เป็นธาตุแสงนะอันนี้ แล้วก็เท่าที่เห็นในตัวคลิป gameplay เนี่ยเหมือนเป็นแนวแบบ summon ครับ จะมีตัว summon เนี่ยออกไปกัดศัตรูเรื่อยๆเลย ก็จะคลาสสิกหน่อยนะครับยืนยิงยืนยิงเนาะ ก็ Shield Knight อันนี้ ก็เป็นดาบโล่ครับธาตุแสง และสุดท้ายครับเป็น Soul Musician อันนี้เหมือนจะเป็นคลาสใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวนะเหมือนตอน CBT ก็ไม่มีมั้งคลาสนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใครเคยเล่นตอน CBT มาช่วยให้ข้อมูลได้นะครับ ก็เป็นอาวุธที่คือเป็นดีดกีตาร์เลยครับแล้วก็เป็นธาตุไฟ ประมาณนี้น่าจะเป็นอารมณ์แบบเป็นตัว support นะ ทั้งหมดของเราในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มาแนะนำวิธีการสมัครเข้าเล่นให้เนาะเผื่อใครอยากลองเล่นลอง test กันดูนะครับแต่ของเซิร์ฟจีนนี่คือเขาเปิดจริงเลยนะ เดี๋ยวถ้าเรามีภาษาอังกฤษดีๆมีภาษาไทยดีๆแล้วเล่นแล้วมันไม่ ping ไม่มีการโดนเตะโดนแบนอะไรอีกเนี่ยแล้วแบบถ้าช่องทางเติมเงินหาง่ายเนี่ยก็คงได้สิงกันยาวๆเหมือนกัน นะครับในช่วงแรกเนาะจนกว่าเดิมๆ loop การเล่นเกม MMO ของพวกเราก็คือเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเกมมันจะแบบเอ้ยคอนเทนต์ไม่มีแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วเกมใหม่เปิดก็ย้ายไปเล่นเกมใหม่กันวนไปรออัปเดตแล้วค่อยกลับมาเล่นอะไรประมาณนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะกับ Lagofast เนาะเรามีฟีเจอร์มากมายเลยนะครับทั้งการแปลภาษานะครับมี Optimize เกมเพื่อที่เล่นให้มันลด lag ลด ping ต่างๆเนาะ node การเชื่อมต่อที่จำเป็นมากครับในการเล่นเพราะว่าถ้าเราไม่มุดไปที่ ตัวของเซิร์ฟจีนเนี่ยเล่นไม่ได้ครับ คือผมลองไม่เชื่อมต่อแล้วเข้าเกมไม่ได้ ตอนกดเริ่มเกมตอนแรกเนี่ยเด้ง pop up error ใส่รัวๆเลยครับ เพราะฉะนั้น Lagofast จำเป็นนะ ก็ใส่โค้ด WACHI ลด 30%นะครับ ใครที่อยากลองใช้หรือลองอยากหา VPN ดีๆ สักตัวหนึ่งใช้เนี่ย ก็ใช้ได้ยาวๆครับ รองรับหลายเกมเนาะใครที่เล่นพวกเกมออนไลน์ต่างๆนะครับ เกม FPS ที่ต้องการ ping น้อยๆดีๆเนี่ยคือ Lagofast สนับสนุนทุกเกมเลยนะครับ ก็ฝากกันไปด้วยแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ Blue Protocol Resonance ใครสนใจอยากจะลองเล่นก็ตามกันมาได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หรือตาม live stream ไปแล้วคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ